ทางจังหวัดมหาสารคามเพื่อได้จัดกิจกรรมมอบโคกระบือนะคะในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบเอ็ดพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ โดยอยู่ที่บ้านหนองบัวนะคะตำบลหน้าผู้อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นได้เป็นประธานในพิธีมอบโคกระบือโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบเอ็ดพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและการเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็มีนายวรกรอินทแพทย์ปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายอำเภอยางศรีสุราษฎร์หัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรอำเภอยางศรีสุราษฎร์เข้าร่วมในกิจกรรมในมื้อนี้นะคะซึ่งก็มีการส่งมอบโคกระบือจำนวนเจ็ดสิบเก้าโตเป็นโคเพศเมียจำนวนห้าสิบสี่โตกระบืออีกนะคะยี่สิบห้าโตเพื่อที่จะนำไปให้ซอยเหลือแก่เกษตรกรนะคะภายใต้ระเบียบหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริและก็มอบกรรมสิทธิ์แม่โคกระบือแก่เกษตรกรที่ปฏิบัติตามสัญญาครบห้าปีนะคะจำนวนห้าอำเภอซึ่งก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไร่นั่นเองค่ะ
ค่ะทางด้านของนายเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะเพิ่นก็บอกว่าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งกรมปศุสัตว์ก็รับสนองพระราชดำรินะคะดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีโคกระบือไว้ใส่แรงงานและก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาค่ะกรมปศุสัตว์ได้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว สามแสนสี่หมื่นหกร้อยห้าสิบสอง รายมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือให้แก่เกษตรกรไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ รายคิดเป็นมูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็ยังมีเกษตรกรที่อยู่ในความดูแลของโครงการ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะจำนวนโคกระบือ หนึ่งแสนหกพันสองร้อยสี่ ขออภัยค่ะ หนึ่งแสน หกหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โตค่ะโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใส่ในการดำเนินงานซึ่งประกอบกับมีการทำงานบูรณาการร่วมกันในพื้นที่อย่างเป็นระบบ สนับสนุนให้มีการร่วมกลุ่มเกษตรกรให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารโครงการ เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งตลอดจนมีการต่อยอดการใช้ประโยชน์ อย่างเช่นการใช้มูลสัตว์เป็นปุ๋ยในไร่นา การทำแก๊สชีวภาพ การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นค่ะ
ค่ะก็มีการเอาไปเลี้ยงนะคะคุณผู้ชมหากว่ามันเติบโตไปแล้ว ออกลูกมาอีกนะคะก็จะได้มีนะคะการแจกจ่ายให้กับเกษตรกรผู้อื่นนำกับเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นในชุมชน
ค่ะ
ให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ